สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แฟนช่อง อ่าของ น้องเมย ชาแนล ค่ะ มื้อนี้น้องเมย ชาแนล มีโอกาสมา เดินทางมาวัดกุดแห่ค่ะ มาขออนุญาตพระอาจารย์เพิ่นมาขอชม วัดกุดแห่ค่ะ อันนี้เป็น ศาลากลางน้ำที่เพิ่นสร้างเพิ่งแล้วเสร็จค่ะ ทิวทัศน์ สวยงามอีหลีค่ะ เป็นศาลากลางน้ำที่มีรูปปั้นปู่ หลวงหลวงพ่อพิบูลเฮา แล้วก็ มีรูป อีแข่ สองตัวซ้ายขวา ค่ะ งามอีหลีค่ะพี่น้อง มาคารวะปู่ งามหลายพี่น้องเอ้ย ค่ะ มาคารวะ หุ่นอีพอค่ะ พระอาจารย์พระเอิ้น ว่าอีพอ หลวงปู่พิบูล ค่ะ สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลานขอถ่ายทำคลิปวิดีโอ อย่าให้ของให้ค่าเด้อปู่เอ้ยขอให้ราบรื่น อย่าได้ติดได้ขัดเด้อ สาธุ น้องเมย ชาแนล สิพาพี่พาน้องมาเบิง ค่ะ เห็นบ่พี่น้องงามบ่ งามบ่พี่น้อง วิว ด้านข้างศาลากลางน้ำเพิ่นค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อยากจะมาเบิงมาชม ก็มาได้เนาะจ้ะอยู่ บ้านนานกหงส์วัดกุดแห่เฮานี่ล่ะ ค่ะพี่น้อง ที่ว่าที่ เพิ่นว่ามาเนาะว่า อยู่กลางน้ำหม้องนี้คือมีปากถ้ำอยู่นี่ ที่หว่างสองสามเดือนที่ผ่านมา ค่ะก็สิพาไปเบิ่งในวัดเพิ่นค่ะ งามบ่พี่น้อง ขอฝากช่องน้องเมย ชาแนล ด้วยเด้อค่ะเด้อ น้องเมย ชาแนล พา มาชมวัดกุดแห่ สิมายำยามเบิ่งว่า พระอาจารย์ เพิ่นใบ้หวยบ่เพิ่นให้โชคเราบ่ แต่ว่าก็ คือคืออยู่ดอกค่ะพี่น้อง ทรงๆได้ยินแล้ว เพราะว่าได้ยินแม่ออกคำเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่า เพิ่นมาเอา เพิ่นอยู่นี่เพิ่นถูกห้าหกงวดแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ให้โด่งดังไป สิพาเข้าไปเบิ่งจอมปลวก พระอาจารย์ว่าไปเบิ่งจอมปลวก แค่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้สวยงามอีหลี วัดกุดแห่วราราม ป่าไม้ก็ร่มรื่นคือเก่า ต้นยาง ศาลาหม้องเพิ่นฉันข้าว ขอไทยเด้อปู่เอ้ย เบิ่งต้นนั้นเบิ่งต้นนี้ไปแต่หาโชคหั้นเด้ หอระฆังเพิ่นค่ะ สิพามาเบิงศาลาหม้องจอมปลวกที่เพิ่นทำพิธีเอาเลขที่ผ่านๆมาสวัสดีค่ะตาปื๊ด ตาปื๊ดใช่ไหม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้เจ้ามีความสุข
สาธุ
เจ้าคืออะไร ชาแนล
อ่าน้องเมย ชาแนลค่ะ
น้องเมย ชาแนล
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเฮฮาพารวย
ไม่เกี่ยวค่ะ น้องเมย ชาแนลค่ะ
น้องเมย ชาแนลไม่เคยมาแวะกุดแห่เลยสักครั้ง
เคยค่ะเมื่อก่อนแต่ยังไม่เปิดช่องค่ะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่เปิดช่อง
ใช่แล้ว
ตอนนี้รวยขึ้นเลยเปิดช่องมีรายได้มากขึ้นเลยเปิดช่อง
ค่ะ ค่ะ
มี เอฟ ซี กี่คนละ
สาธุ สาธุ ตาปื๊ดได้ถามหน่อยนี่คืออะไรคะ
คือเลขครับ
คือเลขวันที่สิบหกเอ้ยวันที่หนึ่งพฤศจิกาบอก
ครับ ออกมาจากหลวงพ่อของวัดกุดแห่เอง
โอ้ออกมาจากหลวงพ่อวัดกุดแห่เอง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
เจ็ดสามเขาลืมเขียน
ฮะ
เจ็ดสามเขาลืมเขียน
เอาเกตสามลืมเขียนก็ สามห้าเจ็ด
ก็มีเจ็ดสามด้วยที่มันจะมา
อ๋อ มีเจ็ดสามด้วยเหรอ
ครับแล้ว เหมยพารวยมากี่คน
วันนี้มาคนเดียวค่ะ
อ้าวเจ้าทำไมกล้ามามารถอะไร
มารถปิกอัพค่ะ
ขับเป็นเหรอ
ขับมาเองเลย
อุ้ยทำไมเก่งเนี่ย แล้วมาจากอำเภออะไร
มาจากอำเภอเพนเรานี่ละ
บ้านแดงหรืออำเภอเพ็ญ
ไม่ค่ะ เข้าไปดูได้ไหมคะ
เข้าไปสิ
ได้ไหม
ได้ บ้านอยู่ในอำเภอเพ็ญบอก
ตาปื๊ดให้ถามหน่อยไอ เอ่อ เลขสวยๆเนี่ย เอามาติดไว้กี่วันแล้ว
สี่วัน
สี่วันแล้ว แล้วมีช่องต่างๆมาแล้วใช่ไหม
ครับ มาแปดเก้าพาซ่าแปดเก้าพารวยมาคนเดียวกับคลองพารวย
อ๋อ เพิ่งมาสองช่องเอง
คลอง ใช่
สางกับช่องน้องเมยชาแนลนี่แหละ
นั่นสาม
แล้ว นับตั้งแต่ อ่าที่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 งวดที่แล้วน่ะ อ่าที่ที่พระอาจารย์งด
ไม่งดเขาไม่งดให้ทุกงวดแหละ
ไม่ใช่ งดงดให้ญาติโยมเข้ามาเพราะกำลังก่อสร้างน่ะ
ครับ ก็ญาติโยมก็เข้ามาอยู่ไม่เห็นงดเลยไม่เห็นว่างดอะไร
พระอาจารย์ อ๋อเหรอ
ก็มีคนเข้ามาเอากันเยอะแยะ
อ๋อ
มากันเป็นร้อยๆคนก็มี มาเอาสี่เจ็ดสองไปก็มันออกแต่เจ็ดสองเนาะสี่ไม่ถูกอยู่กับสาม
อ๋อ อ๋อ จ้าจ้า
แล้วงวดที่ออกไอ้ สามเจ็ดห้านะก็อะไร อะไรสี่เจ็ดห้านะเขาก็ให้สี่เจ็ดห้าตัวนึง้
โอ เขาก็ให้สี่เจ็ดห้าเลย
จ้ะ
แล้วงวดที่แล้วเจ็ดสองก็ได้เท่าถูกใช่ไหม
ได้ถูก มีคนถูกกัน
งวดนี้ก็ตัวนี้แหละใช่ไหม
ครับงวดนี้ตัวนี้ก็เจ็ดสาม
ค่ะ กับเจ็ดสาม
ครับ
ลืมเขียน
ครับเขายังไม่ได้เขียนให้เขาเขียนในตัวนี้
อ๋อ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง แฟนช่องค่ะ เบิ่งเอาเด้อ
เจ้ามี เอฟ ซี กี่คนละ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
สองแสนกว่าถึงไหม
เยอะแล้ว
ประมาณแสนหนึ่งถึงไหม
ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อปู่ก็ได้ ลูกหลานนะขออนุญาตมาถ่ายทำคลิปเด้อค่ะ โอ
หลวงพ่อวันชัยส้บายดีไหม หลวงพ่อวันชัยสบายดีไหม
จอมปลวกเพิ่นค่ะ
โอเคแปลว่าอะไร อ๋อ
เอฟ ซี ท่านใดสิอยาก เขามาชมก็มาได้เด้อค่ะ พระอาจารย์ว่าเพิ่นอนุญาตอยู่
ผมกำลังไม่ใช่กำลังคุยอยู่กับพี่เบิงพารวย พี่เพิงพารวย พี่เหมยพารวย
จอมปลวกเพิ่นค่ะ
หลวงพ่อวันชัยสบายไหม ฮะ ผมคุยกับพี่เพิงพารวยอยู่
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ของช่องน้องเมย ชาแนล ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ จอมปลวก บ่อีหลีพระอาจารย์เพิ่นสิบ่ให้เขามาถ่ายทำค่ะ ถ้าผู้ใด โชคก็สิเบิ่งเอาก็สิเป็นตัวเลขขึ้นอยู่ในนี้ค่ะ สาธุสาธุเด้อผู้ข้าขอถ่ายทำ ค่ะ พี่น้องวัดกุดแห่เฮา ค่ะ สิพาเลาะเลาะเบิ่งรอบวัดค่ะ
ครับ ต้องเดินไปทั่วทั่ว
ค่ะ เบิ่งรอบวัดเพิ่น เพราะว่าแอดก็บ่ได้มาแต่โดนโดนแล้ว ตั้งแต่ศาลาหม้องนี้เป็นศาลาหลังต่ำต่ำอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นใหม่แล้วค่ะ ค่ะ พี่น้องสวยงามอีหลีค่ะ พระอาจารย์อุทัยใจดี หรืออุทัยใจเสือ ค่ะ พี่น้อง แฟนช่องน้องเมย ชาแนล ค่ะ น้องเมย ชาแนล พาพี่พาน้องมา วัดกุดแห่ วัดกุดแห่วรารามค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ สิมาตามหาโชค สิมาถาม อาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นสิมีตัวดีตัวเด็ดๆฝากเฮาบ่ ก็ตามป้ายนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจ อยากสิมา เที่ยวมาชม มาเบิ่งวัดเฮาก็มาได้เนาะค่ะ เพิ่นเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นบางส่วนค่ะ เพิ่นก็จะให้โชคคือเก่า พระอาจารย์ว่าจะให้โชคคือเก่าค่ะ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง เลขที่ป้าย ที่เพิ่นติดไว้ป้าย ตรงทางเข้าหม้องจอมปลวกหม้องเพิ่นทำพิธี เป็นเลขสาม เอ่อ เจ็ดห้าบ่ หรือว่าห้าเจ็ดสามนี่ล่ะ ก็ก็ขอขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งค่ะ บ่เชื่อเราก็บ่ลบหลู่เนาะค่ะ นี่ก็ได้ยินแว่วๆว่า ได้ยินพระอาจารย์เว้าสู่ฟังว่าแว่วๆว่า เพิ่นสิทำพิธีมื้ออื่นก็คือว่าบ่แม่นทำพิธีขอหวย แต่ว่าเพิ่นก็สิทำพิธีแบบว่าอ่าขอขมาอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาปู่กุดแห่เราอยู่นี่ล่ะ ค่ะ มื้ออื่นค่ะ ค่ะก็สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน มื้ออื่นตามต่อค่ะ สวัสดีค่ะ